มาครับครั้งสุดท้ายโอ้โหแอนโทนีจะมาไหมเนี่ย มากดนอกแพ็คไปเลยครับ ไปครับร้อยทองสุดท้ายและครั้งสุดท้ายขอแอนโทนีลูกพ่อ แอนโทนีแอนโทนีมาเถอะลูกพ่อแอนโทนีมา ขอแอนโทนีถือว่าไม่เกลือครับแพ็คนี้ มาเถอะ ได้แล้วพ่อจะหมุนให้ดูพ่อจะหมุนให้ดูมาเถอะขอสีแดงขอฝั่งสีแดงครับมา สวัสดีครับเป็นต้องใจ eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาครับจะมาเปิดแพ็ค นี้นั่นเองนะครับก็คือแพ็ค Derby Day Manchester นะครับก็คือนักเตะใน เมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับก็จะมี บูโน่นะครับนี่บูโน่คือ เป็นพี่สไตล์ hole player นะครับแล้วก็หลวงพ่อเดนะครับหลวงพ่อเด DKR นะครับ นี่สโมสรแมนยูส่งเข้าประกวดนะครับแล้วก็อลิซานโด มาร์ติเนสนะครับนี่ตัวตึงนะครับตัวนี้ นี่ตัวที่ผมอยากได้นะครับแอนโทนีนะครับนี่แอนโทนีพี่สไตล์ prolific winger ครับ skill มาเต็มนะครับผมบอกเลย <laughs> มาครับ ส่วน ฝั่งสีฟ้านะครับจะมีโฟเดนนะครับโฟเดนโฟเดนนี่โฟเดนนั่นเองนะครับแล้วก็อัลวาเรสนะครับนี่แชมป์โลกคนล่าสุดนะครับ แล้วก็จะมี คายวอลเกอร์นะครับนี่อันนี้ก็ตัวตึงเหมือนกันนะครับวิ่งโคตรเร็วนะครับแล้วก็จะมีนาธานอาเก้นะครับใน ก็ส่งตัวแทนมาสโมสรละ4คนนะครับนี่ตัวที่ผมอยากได้ก็คือเราจะมาล่าแอนโทนีนะครับดูครับ นี่พิสไตล์ prolific winger นะครับแล้วก็ skill มาเต็มเลยครับโอ้โหโคตรโหดบอกเลย ตัวที่ผมอยากได้ที่สุดนะครับแล้วก็วิ่งโคตรเร็วนะครับมี skill pinpoint crossing ด้วยนะครับ มาครับเปิดได้3ครั้งเองนะครับไปไม่ต้องลีลาครับ ไม่ต้องไม่มีสูตรอะไรครับมาครั้งแรกเราได้ใครมาเถอะแอนโทนีลูกพ่อ <laughs> แอนโทนีลูกพ่อมาเถอะมาเถอะนี่ไปสโมสอนในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับ5ดาวทุกตัวนั่นเองครับมาครับตัวแรกขอแอนโทนีโอ้โหมาแบบนี้ลุงพ่อเดครับ <laughs> โอ้ลามะ ลามะลุงพ่อเด โอ้โหอันนี้ตัน97นะครับตัน97นะครับหลวงพ่อเด โอ้ พี่สไตล์จะเป็น Offensive Goalkeeper นั่นเองนะครับมาถือว่าไม่เกลือครับได้หลวงพ่อเดนะครับ นี่ลองไว้ก่อนเดี๋ยวหาย <laughs> โอ้โหมา ตัวที่เราต้องการก็คือแอนโทนีนะครับ นี่แอนโทนีนะครับไปกดแอนโทนี3ครั้งเผื่อมันมาครับ <laughs> เมื่อได้ถ้าได้แล้วผมจะหมุนให้ดูนะ มาครับแอนโทนี3ครั้ง ไปกดไปเลยครับ นี่ เติมทองมา500ทองนะครับ149 บาทต้องให้คุ้มครับ มาครับลูกพี่ แอนโทนีมาเถอะลูกพ่อ มาเถอะลูกพ่อนี่เพชรบุรีอังกฤษแล้ว5ดาวอยู่แล้วมาเถอะลูกพ่อมาเถอะแมนยู เบอร์อะไรโอ้โห ลิซันโดมาร์ติเนสอันนี้ก็ตัวตึงนะครับ playing style เป็นบิวอัพนะครับตัน97เลยนะครับ นี่ตัวตึงของแมนยูนะครับ ลิซันโดมาร์ติเนสอันนี้ก็แชมป์โลกนะครับ แชมป์โลกคนล่าสุดนะครับ นี่ก็ถือว่าไม่เกลือครับตัน97ค่าพลังโคตรสวยนะครับค่าพลังเกมรับโคตรสวยนะครับมาร์ติเนส มาครับครั้งสุดท้ายโอ้โหแอนโทนีจะมาไหมเนี่ย มากดนอกแพ็คไปเลยครับ มาครับร้อยทองสุดท้ายและครั้งสุดท้ายขอแอนโทนีลูกพ่อ แอนโทนีแอนโทนีมาเถอะลูกพ่อแอนโทนีมา ขอแอนโทนีถือว่าไม่เกลือครับแพ็คนี้ มาเถอะ ได้แล้วพ่อจะหมุนให้ดูพ่อจะหมุนให้ดูมาเถอะขอสีแดงขอฝั่งสีแดงครับมา ดีเบอร์21นี่มาแล้วแอนโทนีในสุดหล่อ นี่มาแล้วจ้าตัวที่เราต้องการ ในแอนโทนีนะครับเป็นไฮไลท์ ร่างแรกของแอนโทนีนะครับร่างธรรมดาก็โคตรสุดนะครับโอ้โห มี skill pinpoint crossing เลยนี่สุดหล่อแอนโทนี แห่งทีมชาติบราซิล และเมืองเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่ <laughs> ถือว่าไม่เกลือนะครับเดี๋ยวไปจับลงทีมนะสามารถเล่นได้2ตำแหน่งก็คือตำแหน่ง RWF กับ RMF นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจับลงทีมให้ดู นี่มาแล้วแอนโทนีเราถือว่าไม่เกลือครับ ในตำแหน่งหลักของเขาคือ RWF นะครับตันที่96นะครับ skill มาเต็มนะครับ โอ้โห balance โคตรดี speed โคตรจัด ถ้าใครยังไม่เปิดแนะนำให้เปิดนะครับแอนโทนี ใน มาเลยจ้าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆได้ตัว หรือได้ใครบ้างก็เนี่ย คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นอุบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ